โอ้ยเบื่อ ชอบมีคนมายุ่งแบบเรื่องส่วนตัว
ใครอ่ะ
เนี่ย บอกไม่ชอบคนยุ่งเรื่องส่วนตัว
เออใคร
นั่นน่ะสิ ไม่ชอบคือไม่ชอบ
ใครอ่ะ
ยัง
ใครวะ
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอวะ ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้วที่เนี่ย
ใคร ใคร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉัน
ฉันเป็นเอามา จะกลับยังไงเล่า
อยู่นั่นแหละ
เอามาไม่เอาไปไม่ได้เดี๋ยวผมจะทะลึ่งเล่นเลยนี่เอามาก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวสิ
โอ้ยเบื่อ ชอบมีคนมายุ่งแบบเรื่องส่วนตัว
ใครอ่ะ
เนี่ย บอกไม่ชอบคนยุ่งเรื่องส่วนตัว
เออใคร
นั่นน่ะสิ ไม่ชอบคือไม่ชอบ
ใครอ่ะ
ยัง
ใครวะ
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอวะ ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้วที่เนี่ย
ใคร ใคร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉัน
ฉันเป็นเอามา จะกลับยังไงเล่า
อยู่นั่นแหละ
เอามาไม่เอาไปไม่ได้เดี๋ยวผมจะทะลึ่งเล่นเลยนี่เอามาก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวสิ เอาเฮ้ย เอามา
โอ้ยเบื่อ ชอบมีคนมายุ่งแบบเรื่องส่วนตัว
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ น้องไรอันกาจบัณฑิตนะคะ ลูกชายแห่งชาติของเราดูความน่ารักนะคะซนกันนะคะ นี่เป็นคลิปนานแล้วนะคะ แต่น่ารักนะคะ คนหนึ่งเจ็บขา คนหนึ่งไม่ได้เจ็บนะคะ ดันนะคะแกล้งเพื่อนจนได้นะคะ เอาเอาสามขาเข้าไป <laughs> ดูไปยิ้มไปนะคะพ่อพ่อแม่แม่นะคะ น่ารักนะทะลึ่งจริงๆ ลูกชายของพ่อพ่อแม่แม่นะแกล้งได้ทุกคนนะไม่แกล้งแม่เดือนก็แกล้งใครก็ได้ <laughs> ดูแล้วดูอีกยิ้มตามนะคะพ่อพ่อแม่แม่ดูสิคะลูกชายนะคะแสบขนาดไหนนะคะสองแสบนะคะแสบเจอแสบ <chuckles> อย่ามายิ้ม
ชอบมีคนมายุ่งแบบ โอ้ยเบื่อ ชอบมีคนมายุ่งแบบเรื่องส่วนตัว
ใครอ่ะ
เนี่ย บอกไม่ชอบคนยุ่งเรื่องส่วนตัว
เออใคร
นั่นน่ะสิ ไม่ชอบคือไม่ชอบ
ใครอ่ะ
ยัง
ใครวะ
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอวะ ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้วที่เนี่ย
ใคร ใคร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉัน
ฉันเป็นเอามา จะกลับยังไงเล่า
อยู่นั่นแหละไม่ต้องกลับ
เอามาไม่เอาไปไม่ได้เดี๋ยวผมจะทะลึ่งเล่นเลยนี่เอามาก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวสิ เอาเฮ้ย เอามา